สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูปัญหาเกี่ยวกับการใช้ Line แล้วค้างช้านะครับ ตัว Line นี่คือ Line ของผมนะครับ ตัวอย่างนะครับ ก็คือเวลาเราเปิดใช้งาน Line นะครับบางทีเราส่งสติกเกอร์หรือส่งข้อมูลอะไรเนี่ย มันจะช้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า สิ่งที่ทำให้ Line เราช้าเนี่ย ก็คือมันมีการใช้งานไปนานๆนะครับ แล้วก็เราไม่เคยเข้าไปเคลียร์ Data เคลียร์ข้อมูลอะไรออกเลยนะครับ มันก็จะเก็บสะสมอยู่ในแอปพลิเคชัน Line นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าโทรศัพท์ของแต่ละ ท่านเนี่ย มันมีข้อมูลค้างอยู่ในระบบ เยอะเพียงใดนะครับ อันดับแรกเราไปที่ Setting นะครับ ไปที่ Setting นะครับ หรือการตั้งค่านะครับ แล้วแต่ว่า ใครจะใช้ไอคอนแบบไหนนะครับ ไปที่การตั้งค่าของเครื่องนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เลื่อนมาที่ แอปนะครับคำว่าแอป หรือบางเครื่องจะเป็น App and Notification นะครับ ก็เข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนหา แอปพลิเคชัน Line นะครับ ถ้าหายากเราก็กดที่ แว่นขยายตรงนี้ แล้วก็พิมพ์เลย LINE นะครับ เจอแล้วนะครับ จะเห็นว่า ขึ้นการใช้ข้อมูล 10.46 กิกะไบต์นะครับ คลิกเข้าไปใน Line นะครับ เพื่อเข้าไปดูข้อมูล detail นะครับ ก็คือดูที่เก็บนะครับ เข้าไปตรงที่เก็บ นะหรือ โทรศัพท์ของบางท่านจะเป็นคำว่า storage นะครับ ก็คืออันเดียวกัน คลิกเข้าไปเลย นะครับ ก็จะเห็นว่า ตรงข้อมูลนะครับ จะมีข้อมูลสะสมอยู่ในแอปเนี่ย 9.93 กิกะไบต์ด้วยกันนะครับ แล้วก็มี ข้อมูลสะสมใน cache เนี่ย 258 เมกะไบต์นะครับ ซึ่ง ข้อมูลทั้งสองเนี่ย โดยเฉพาะตรงข้อมูลเนี่ยนะครับ หรือตัว Data นะครับ ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเคลียร์ข้อมูล นะครับ ออกทั้งหมดนะครับ ทั้งข้อมูลแล้วก็ตัว cache นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราต้อง backup การ ติดต่อสื่อสารนะครับ หรือว่า Chat History ไว้ก่อนนะครับ ก็คือเราก็ ออกไปก่อนนะครับ ไปที่ Line เข้าไปที่ Line ใหม่นะครับ เข้าไปที่แอป Line นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาที่หน้าหลักนะครับ หรือ Home นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่รูปเฟืองนะครับ คลิกที่รูปเฟืองตรงนี้ นะครับ เสร็จแล้วเราก็เลื่อนไปหา คำว่าแชทนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ที่หัวข้อข้างบนเลยเนี่ย ที่เขาเขียนว่าสำรองข้อมูล and เรียกคืนข้อมูลประวัติแชทนะครับ ตรงนี้ หรือโทรศัพท์ของบางท่านนะครับ ก็จะ ขึ้นเป็น backup and restore chat history นะครับ ก็เป็นอันเดียวกันก็เข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ อย่างอันนี้นะครับของผมเนี่ยตอนที่ผมดึงข้อมูลล่าสุดนะครับ ก็คือซื้อโทรศัพท์ใหม่ มีการเปลี่ยนโทรศัพท์นะครับ สำหรับของท่านใดที่ นะครับยังไม่เคย ลงบัญชี ไว้นะครับ ลงบัญชี Google ไว้นะครับ ก็นี่ครับตรงนี้หรือของผมลงแล้วนะครับ ก็จะมีชื่อ Google ของผมไว้ Gmail ของผมไว้นะครับ เป็นชื่อ Gmail นะครับ คือเป็น Gmail ที่เรา ลงเพื่อที่จะสามารถเรียกสามารถที่เราลงเพื่อที่จะ backup ข้อมูลเนี่ยไปที่ Gmail ของเราไว้นะครับ แล้วก็ พอเราจะดึงใช้คืนเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะ กดเข้าไปที่นี่ได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือ เราเข้ามาเนี่ยก็คือว่าเขาจะให้เลือกบัญชีสำหรับจะให้เรา ฝากข้อมูลไว้ที่ไหนนะครับ ตรงนี้เราก็เลือกในบัญชีที่เราต้องการได้เลยนะครับ แล้วก็ต้องจำให้ได้ด้วยนะครับ ว่าเราใช้บัญชีอะไรอยู่ นะครับ ก็อนุญาตนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลงทะเบียน Gmail ไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็ มาที่ หัวข้อสำรองข้อมูลไปยัง Google Drive นะครับ หรือบางเครื่องเนี่ยจะถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะ เขียนคำว่า backup to Google Drive นะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ แตะเข้าไป ตอนนี้ ทาง Line ก็กำลัง backup ข้อมูลนะครับ เข้าไปจัดเก็บไว้ให้เราที่ Google Drive อยู่นะครับ ที่เราลงทะเบียนโดยบัญชี Gmail ของเรานะครับ โอเค เมื่อสำรองข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ก็ตกลงเลยนะครับ ตอนนี้เรามีการสำรองข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือใครจะตั้ง ให้ระบบทำการสำรองข้อมูลให้อัตโนมัติก็เข้ามาเซตได้เลยนะครับ ว่าจะให้ สำรอง ที่ความถี่นะครับ ทุกๆวันหรือทุก3วันทุกสัปดาห์นะครับ ทุก2สัปดาห์หรือทุกเดือนนะครับ ก็คือจะให้ ใช้เฉพาะ Wi-Fi นะครับ ที่ผมเลือกไว้ โอเค เมื่อเราสำรองข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปทำการลบ Data ในแอปพลิเคชัน Line ได้เลยนะครับ แล้วก็ไปที่ Setting หรือการตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ แอปนะครับ หรือแอป Notification นะครับ ครับแล้วก็ค้นหา แอป Line นะครับ แล้วก็เข้าไปนะครับ แล้วไปที่ ที่เก็บนะครับ หรือบางเครื่องใช้คำว่า storage นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้เราสำรองข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะ เราก็สามารถลบข้อมูลได้เลยนะครับ ในที่นี้ของผมเนี่ย 9.93 กิกะไบต์นะ ก็มาที่จัดการข้อมูล นะ ก็ตอนนี้เขาก็จะเตือนเรานะครับว่า ถ้าเราลบเนี่ย มันจะลบ เรื่องของการตั้งค่าข้อมูลต่างๆนะครับ พวกไฟล์รูปภาพต่างๆ ก็จะโดนลบหมดนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้เราทำการ backup ตรง Chat History ไว้นะครับ ข้อมูลที่เราติดต่อสื่อสารเนี่ย มันจะยังอยู่นะครับ ทีนี้ผมก็จะจัดการให้ลบข้อมูลออกหมดเลยนะครับ ในส่วนนี้ ตอบตกลงไปเลยนะครับ ก็ระหว่างนี้ก็จะรอให้เขา ลบข้อมูลออกให้นะครับ ก็รอสักพักหนึ่ง โอเค ตอนนี้ ข้อมูลนะครับ จากเกือบ10 กิกะไบต์เนี่ย ตอนนี้เหลือ0ไบต์เลย ก็คือไม่มีข้อมูลเลยนะครับ โอเค ทีนี้เราก็กลับไปที่แอปพลิเคชัน Line ได้เลยนะครับ โอเค เมื่อกลับมาที่แอปพลิเคชัน Line นะครับ ก็จะเหมือนกับเราเข้าใช้ Line ใหม่เลยนะครับ ก็ อันดับแรกก็ให้ เข้าสู่ระบบนะครับ เป็นการเข้าสู่ระบบ จะใช้หมายเลขโทรศัพท์หรือใช้ Facebook เราก็ได้นะครับ แล้วแต่ เราจะลิงก์เข้าไปนะครับ ก็กรอกหมายเลขเราได้เลยนะครับ แล้วก็รอ SMS นะครับเราจะใส่เราออโต้เลย นะครับ ต่อมานะครับก็คือ มันจะวิ่งเข้ามาที่หน้าเรียกคืนประวัติการแชทเลยนะครับ ทีนี้ให้เราไป ที่บัญชี Google ครับ ไปที่บัญชี Google ตัว Gmail ที่เราทำการลงทะเบียนไว้นะครับ ตอบตกลง โอเค เมื่อเราเลือกบัญชี Gmail ที่เราลงทะเบียน ของ Line ไว้แล้วนะครับ ก็เรียกคืนประวัติการแชทได้เลยนะครับ การเรียกคืนค่อนข้างที่จะ ติดปัญหานิดนึงนะครับ ตอนที่ backup ข้อมูลก็ backup ไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับ ต้องกด หลายๆรอบนะครับ ปิดแอปพลิเคชันเปิดใหม่ แล้วก็แอปแล้วก็ backup ไปเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายก็ได้นะครับ เมื่อกี้ตอนที่จะ เรียก chat history หรือเรียกคืนประวัติการแชทขึ้นมานี่ก็ ขึ้น error เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับเรียกคืนข้อมูลประวัติการแชทแล้ว ตอบตกลงไป การตั้งค่าการเพิ่มเพื่อนนะครับถ้าไม่ต้องการที่จะให้เพิ่มเพื่อนอัตโนมัติก็ไม่จำเป็นต้องไปติ๊กนะครับ ก็ให้ติ๊กเฉพาะอนุญาตให้ ผู้ใช้อื่นเพิ่มเป็นเพื่อน เท่านั้นพอนะครับ ก็คือว่าเราต้องอนุญาตก่อนนะครับ โอเคถัดไปได้เลย ตอนนี้ระบบก็กำลัง ซิงค์ข้อมูลบัญชี เรา กับ Line อยู่นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปก็ให้เรามาที่สติ๊กเกอร์นะครับ แล้วมาที่รูปเฟืองนะครับ แล้วก็ไปที่สติ๊กเกอร์ของฉันนะครับ นี่คือสติ๊กเกอร์ที่เราเคยซื้อไว้นะครับ แล้วก็สติ๊กเกอร์ฟรี ที่สามารถดาวน์โหลดได้ ก็ คลิกที่ดาวน์โหลดทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วก็ไปดาวน์โหลดที่อีโมจิเหมือนกันนะครับ ดาวน์โหลดทั้งหมดเหมือนกัน โอเคเรียบร้อย ทีนี้ลองกลับไปที่ Line ไปใช้ Line ปกติครับ สติ๊กเกอร์ที่เราโหลดไว้ก็ มีใช้เหมือนเดิมนะ ข้อมูลติดต่อทุกอย่างก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิม